ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับหนุ่มอีสานพาทำนะครับ วันนี้มาเบิ่ง เครื่องเสียงนะครับ พี่น้องเป็นเครื่องเสียงของหนุ่มอีสานเองนะครับ ที่เฮ็ดไว้นะครับตั้งแต่ช่วงที่ว่าเป็น โควิดนะครับบ่ได้เปิดเลยครับก็เลยเอามาอุ่นเครื่องนะครับ พี่น้อง ครับ หนุ่มอีสานใส่ก็จะเป็นดิจิตอลนะครับผม หนุ่มอีสานใส่นี่จะเป็นเครื่องปรุงของ power เป็นเครื่องของหนุ่มอีสานนะครับเขาตัวนี้ ตัวแรกนะครับจะเป็น power นะครับ power ขับกลางนะครับ power ขับกลางจะมี4 channel นะครับ4 channel จะเป็นของ TDK นะครับ รุ่นของ MA 8004นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น power ขับเบสครับ power ขับเบสจะมี2ตัวเลยพี่น้องแต่ตัวน้อยครับ ตัวบางครับ ตัวบางจะเป็นของ TDK กันครับพี่น้องใส่ของ TDK ครับ TDK รุ่นของ D 5500ครับตัวนี้ใส่ขับเบสข้างละ2ครับ2 2 2 2ก็เป็น8ใบนะครับตัวนี้ก็ครับ ฉะนั้นละ2 2 2 2ก็เป็น8ใบนะครับพี่น้อง ครับแล้วก็จะเป็นคอร์ด EQ นะครับผมจะเป็นของ Alesis นะครับ 4.8 นะครับตัวนี้ ใส่ เห็นไหมครับพี่น้อง พอดีในห้องนะพี่น้องนะครับผม นี่ครับแล้วก็จะเป็น mix ครับ mix ก็จะเป็น XR ครับเป็น XR ครับ12นะครับใส่ตัวหน่อยนะครับผมแล้วก็ไมค์ครับ ไมค์ลอยก็จะเป็นของ Shure ครับ D 12D นะครับตัวนี้เป็นคลื่นไมค์นะครับผม คลื่นถือตามอันนี้นะครับผม ครับพอดีเอามาอุ่นเครื่องก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับเครื่องเสียงของหนุ่มอีสานก็สิมีส่ำนี้นะครับเอาไว้จะแบบว่า รับงานหน่อยๆในหมู่บ้านนะครับพี่น้อง นี่ก็สิมีแร็คเดียวนะครับยกไปจั่งซี้เลยนะครับพี่น้อง ครับตัวนี้ก็สิบ่หลายครับตัวนี้ก็สิเป็น โน้ตบุ๊กครับโน้ตบุ๊กนี่เอาไว้ คุมครับ เอาไว้คุมพวกคอร์ดครับพวกคอร์ดพวก mix ครับพี่น้อง ไว้คุมคอร์ดคุม mix นะครับพี่น้องเด้อ ครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นดิจิตอลนะครับบ่มีปุ่มกดนะครับต้องใส่คอมคุมเอานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้เปิดเพลงเปิดคาราโอเกะนะครับพี่น้องตัวนี้ ครับผม นี่ครับนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ตู้ลำโพงของหนุ่มอีสานนะครับ หนุ่มอีสานจะมีตู้ลำโพงอยู่8ใบนะครับตู้เบสนะครับพี่น้อง ตู้เบสจะมี8ใบแต่อยู่ในห้องนี้มี6ใบนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับตู้เบสของหนุ่มอีสานนะครับ1 2 3 4 5 6มันจะมี8ใบอีก2ใบอยู่บ้านนะครับพี่น้องอยู่บ้านสวนเลยนะพี่น้องเด้อ ครับจะใส่ ตู้ไม้อัดแท้นะครับผมของสูตรของเดอะไนนะครับผมตัวนี้ ครับเป็นตู้ B1000 นะครับสูตร18นิ้วนะครับของ B1000 นะครับ อันนี้ครับอันนี้บ่ได้ออกงานเลยพี่น้องเก็บอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ ตู้ก็สิประมาณนี้นะครับสภาพก็ บ่ค่อยสวยปานใดเพราะว่าแต่ก่อนออกงานก็ พอมีงานก็ออกได้ออกงานอยู่ครับเดือนละเทื่อ2เทื่ออยู่ครับผมเพราะหนุ่มอีสานก็เป็นเอาเป็นอาชีพเสริมนะครับตอนนี้หนุ่มอีสานกำลัง ลองจอโปรเจคเตอร์ครับผมลองสายครับก็โอเคนะครับผม <laughs> จอลองสายเบิ่งนะครับในห้องนะครับห้องน้อยๆครับผมห้องเช่าน้อยๆนะครับผม ครับแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งตู้กลางนะครับตัวนี้ก็เป็นหม้องเก็บกล่องไม้กล่องหยังนะครับพี่น้อง ใส่กล่องไม้ครับมีเต็นท์มีพวกโต๊ะวางครับก็เก็บครับแล้วก็สิมีไฟหลักเด้อพี่น้องไฟหลักนี่หนุ่มอีสานเฮ็ดไว้10หลักครับไฟหลักตามทางนะครับ เฮ็ดไว้นะครับ มันหนุ่มอีสานเฮ็ดไว้ประมาณ30หลักนะครับแต่อีก20หลักบ่ทันได้ประกอบครับผม ครับก็สิมีจอคอมคาราโอเกะเนาะ ครับ หมวกกันน็อกนี่รถนะครับ นี่จะเป็นจอของนะครับโปรเจคเตอร์นะพี่น้อง ครับแล้วก็เป็นตู้ครับตัวนี้เป็นตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลางของหนุ่มอีสานจะเด่น2ทางนะครับจะเป็นตู้ไล่เล่ครับพี่น้อง1x1นะครับเกินครับตู้12ปาก12นะครับตัวนี้ ครับจะเป็นปาก12ครับ อันนี้ของหนุ่มอีสานก็จ่ายแสงก็สิอันนี้นะครับได้พี่น้องเพราะว่าอยู่ในห้องนะครับจะค่ำนะครับตัวนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงแล้วครับผม ครับก็เลย มาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับว่าเครื่องเสียงหนุ่มอีสาน ก็เป็นชุดน้อยๆนะครับเพราะว่าได้ออกงานครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น ตู้เป็นมอนิเตอร์นะครับก็เก่าๆครับผมครับตัวนี้จะเป็นกล่อง เครื่องพวกสายไฟพวกกล่องไฟ LED กล่องพวกนี้ครับ เป็นไฟครับเป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กนะครับพี่น้องครับ ข้างในก็จะเป็นขาด้วยพี่น้อง ครับเป็นขาตั้งตู้ลำโพงนะครับ ครับจะมีประมาณนี้นะพี่น้องนะครับ เครื่องเสียงหนุ่มอีสานนะพี่น้องนะครับก็จะมีอย่างละ8นะครับพี่น้องกลาง8ใบ เบส ตู้ซับ8ใบครับผมแล้วก็มอนิเตอร์2ใบครับผม แล้วก็สินี่แหละครับชุดเครื่องปรุงกับชุดน้อยๆครับพี่น้อง ครับบ่ใหญ่ครับชุดพอเดียว เล็กๆครับผมชุดน้อยๆครับ นี่นะพี่น้องไว้รับงานนะก็มีประมาณนี้ครับของเครื่องเสียงของหนุ่มอีสานครับ ครับผม นี่เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละอย่างให้เบิ่งนะครับว่าการวิธีการใช้งานจั่งใดนะครับของแต่ละอย่างนะพี่น้องเนาะเอาไว้พอคร่าวๆเพื่อคนบ่รู้นะพี่น้องเนาะ ครับการต่อสายการหยังเดี๋ยวหนุ่มอีสานจะ เดี๋ยวถ้าหนุ่มอีสานไปอยู่บ้านเดี๋ยวจะขนของพวกนี้ไปแล้วจะรีวิวให้นะครับให้มันสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตัวนี้คือว่าพื้นที่มันบ่สะดวกนะพี่น้องแต่พอดีมันเป็นห้องเช่าครับผมเปิดแรงบ่ได้เลยอันนี้ ลองหยังบ่ได้ครับพี่น้องแค่เปิดเบาๆได้อยู่ครับ ครับพี่น้อง ฟังเสียงนะพี่น้องนะ
เสมอ อุปสรรคนานาฉันดูดอกน้ำมาเราเธอรู้ไว้เออว่าจะพร้อมทุกกรณี น้ำตารินตกดินพร้อมกันทุกเมื่อการก้อนเกลือบนมองก็ยอมเลือ เจ้าอาจารย์ท่านเจ้า
ก็สิรกๆแหน่นะพี่น้องนะ
ได้ ใจตรงนี้ก็จีจังตั้งต่อใจตรงนี้ก็จีจังตั้งต่อบ่ได้เห็นพี่พ่อกินเหล้าหนักเอาหน้าสาวสาวอยากคือดังสาวสาวแค่สายตะพนตะดีโอ้เยยโอ้เอ้ยพี่ซ้ำน้ำพลอยโอ้เอ้ยพี่ซ้ำน้ำพลอยอยากเราน้อยยังมี
ครับวันนี้หนุ่มอีสานก็มารีวิวแค่นี้นะครับพี่น้องนะเดี๋ยว ถ้าอยากรู้หยังหรือว่าวิธีการใช้งานของแต่ละอย่างมันใช้จั่งใดนะครับเดี๋ยวหนุ่มอีสานจะมารีวิวอีกทีนะครับผม ครับตอนนี้ก็วันนี้ก็สวัสดีครับผมครับฝากกดติดตามฝากกดอันนี้แชร์กด Subscribe ให้อันนี้นะครับเด้อหนุ่มอีสานพาทำครับผมครับสวัสดีครับ